สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ใน EP ที่ 16 นะคะ EP 16 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้จะพาไปเที่ยวประเทศต่างๆนะคะ Countries and food country and food country หมายถึงประเทศนะคะ food หมายถึงอาหารนะคะ ในบทนี้เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศทั้ง 8 ประเทศ และก็อาหารของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปเช็คอินกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ vocabulary สำหรับบทนี้นะคะคำที่ 1 China 2 France 3 Italy 4 Laos 5 South Korea 6 USA 7 Vietnam 8 Japan ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูธงชาติของแต่ละประเทศเลยนะคะ China ก็คือประเทศจีนนั่นเองนะคะ China C H I N A ต่อไปค่ะ France France ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ Italy Italy ประเทศอิตาลีนะคะ Laos Laos ประเทศลาว เด็กสังเกตดูธงชาติด้วยนะคะ South Korea South Korea ประเทศเกาหลีใต้ ต่อไปค่ะ USA USA ประเทศสหรัฐอเมริกา Vietnam Vietnam ประเทศเวียดนาม Japan Japan ประเทศญี่ปุ่น สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศทั้ง 8 ประเทศที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ แล้วก็ธงชาติของประเทศทั้ง 8 ประเทศนะคะ ค่ะ เด็กๆเคยไปประเทศไหนมาแล้วบ้างนะคะ อย่าลืมมาบอกคุณครูมาเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถาม Have you ever been to ตามด้วยชื่อสถานที่หรือประเทศนั้นๆนะคะ ตัวอย่างบทสนทนานี้นะคะ ค่ะเด็กสังเกตดูนะคะ Q ก็คือ question ประโยคคำถามครูจะใช้เป็นสีดำแล้วก็ A คือ answer ครูใช้เป็นสีแดงนะคะ answer คือคำตอบนั่นเองนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ Have you ever been to Japan? คุณเคยไปประเทศญี่ปุ่นไหม Yes, I have. No, I haven't. ต่อไปค่ะ Did you like it? Did you like it? Yes, I did. It was amazing. เด็กสังเกตจากรูปประโยคนะคะ ครูจะใช้คำเป็นกริยาช่องที่2เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเป็นอดีตนะคะ เราจะใช้ verb ช่องที่2นะคะ ค่ะจากประโยค Did you like it? Did you like it? คุณชอบมันไหม Yes, I did. It was amazing. นะคะ Have you ever been there? Have you ever been there? แล้วคุณเคยไปที่นั่นไหม No, I have. ไม่ ฉันไม่เคยไป Would you like to go? Would you like to go? คุณอยากไปไหม Yes, I would. I would really like to go. I would really like to go. ใช่ ฉันอยากไป ฉันอยากไปจริงๆ นะคะ ค่ะ และจากบทสนทนาข้างต้นนี้ เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการถามตอบว่าเคยไปประเทศนั้นมาไหม แล้วเป็นยังไงชอบไหม แล้วคุณเคยไปมาไหม อย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับหลักไวยากรณ์หรือ grammar ของบทสนทนานี้นะคะ การใช้ have ในประโยคคำถามคำตอบ ตอบด้วย yes, I have หรือ no, I haven't และการใช้ did ในประโยคคำถามจะตอบด้วย yes, I did หรือ no, I didn't นะคะ และการใช้ would ในประโยคคำถามคำตอบก็จะตอบด้วย yes, I would no, I wouldn't นะคะ ค่ะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ haven't ย่อมาจาก have not นะคะ didn't ย่อมาจาก did not wouldn't ย่อมาจาก would not ค่ะ เรามาดูตัวอย่างบทสนทนานะคะ ซึ่งคุณครูก็เอามาจากในหนังสือ Student Book ของนักเรียนนะคะ ในหน้า 120 นะคะ Student Book นะคะ เด็กๆสามารถเปิดเข้าไปดูแล้วก็พูดตามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ Have you ever been to Japan? Have you ever been to Japan? Yes, I have. Did you like it? Yes, I did. It was amazing. Have you ever been there? No, I haven't.
Would you like to go? Yes, I would. I would really like to go. ค่ะ จากบทสนทนานี้นะคะ เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการถามว่าเคยไปประเทศญี่ปุ่นไหม Have you ever been to Japan นะคะ ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจากประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศจีนหรือประเทศ Italy อเมริกาก็ได้นะคะ จากคำศัพท์ที่เราเรียนมาข้างต้นนี้นะคะ แต่เรายังใช้รูปประโยคเดิมก็คือ Have you ever been to ตามด้วยชื่อสถานที่หรือชื่อประเทศนั้นๆนะคะ นักเรียนสามารถฝึกพูดฝึกถามเพื่อนก็ได้นะคะ Have you ever been to Laos? Have you ever been to Vietnam? นะคะ และถ้าเพื่อนเราตอบว่า Yes, I have เราก็ถามต่อไปว่า Did you like it? คุณชอบมันไหมนะคะ คำตอบก็คือ Yes, I did. No, I didn't นะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้การถามการตอบแล้วนะคะ เราก็สามารถพูดและสื่อสารกับ teacher หรือเพื่อนชาวต่างชาติได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาให้ทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Workbook หน้า 85 และ 86 นะคะ 2 หน้านะคะ หน้า 85 86 นะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ส่งในอัลบั้มส่งงานคุณครูได้เลยนะคะ และอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนคำศัพท์ด้วยนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP ที่ 17 นะคะ แต่ว่าเราจะยังอยู่ในเรื่อง Country and Food นะคะ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ See you again next time. Goodbye ค่ะ บ๊ายบายค่ะ